ตรงใต้ตานี่ครับจะมีเส้นแตกวิ่งมาตรงนี้ นะครับเนี่ยมีเส้นแตก
ก่อนจะชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
สวัสดีครับพบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้นำเหรียญยอดนิยม ของเมืองเพชรบุรีอีกเหรียญหนึ่งมาฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองศุข วัดตโนดหลวง เหรียญหลวงพ่อทองศุขวัดตโนดหลวงรุ่นนี้นะครับนักเล่นเรียกว่าเหรียญวัดเพรียง นะครับเรียกว่าเหรียญวัดเพรียง คือหลวงพ่อทองศุขเนี่ยสร้างไว้เป็นที่ระลึกในงานทอดกฐินสามัคคีวัดเพรียงนะครับ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เนื้อทองแดงเนี่ยก็มีสองแบบ เป็นแบบทองแดงผิวไฟกับแบบทองแดงรมดำ อย่างองค์ที่ในคลิปที่ผมทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยคือเป็นทองแดงรมดำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูรายละเอียด เกี่ยวกับเหรียญวัดเพรียงนะครับ ว่าเขาดูกันอย่างไร นะครับเหรียญวัดเพรียงเนี่ยเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เหรียญปั๊มปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ลักษณะของเหรียญเนี่ยจะเป็นแบบแอ่งกระทะนะครับ ผมจะตะแคงให้กับเพื่อนๆดู นะครับจะเป็นลักษณะแบบแอ่งกระทะ คือขอบเนี่ย ขอบตัวเนี้ย จะสูงกว่าเหรียญตัวนี้จะต่ำนะครับแล้วก็ค่อยตี slope slope ขึ้นมาเป็นเหมือนกับก้นกระทะนะครับ เป็นพระปั๊มหูก็จะปิ้นอย่างนี้นะครับลักษณะ พระรุ่นนี้เนี่ยจะมีผดนะครับ มีผดเนี่ยเต็มเลยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของแม่พิมพ์นะครับ การแกะบล็อกหรือว่าแม่พิมพ์เนี่ยแกะเป็นลักษณะของหลวงปู่ หลับตาเบาๆนะครับ หลวงปู่หลับตาเบาๆดูลักษณะของการหลับตานะครับที่เปลือกตาจะมีเส้น เหนือเปลือกตานี่สองเส้น เส้นที่ปิดตาลงจะเป็นเส้นคมๆนะครับ เป็นครึ่งวงกลมลักษณะนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ อย่างนี้จะคมนะครับ บริเวณหน้าผากก็จะมีเส้นหน้าผาก แผ่วๆนะครับแกะเบาๆปากเห็นไหมครับมีริมฝีปาก รอยข้าง แก้มเห็นไหมครับเนี่ยรอยข้างแก้มเป็นธรรมชาติ เม็ดผดนะครับ เม็ดผดจะเป็นแบบธรรมชาติเป็นผ้าปั๊มนะครับเม็ดผดจะคมๆ จำลักษณะของเม็ดผดนะครับ เป็นหมดเม็ดผดเล็กๆคมๆเป็นผ้าปั๊มนะครับผิวก็จะตึง ตรงใต้ตานี่ครับจะมีเส้นแตกวิ่งมาตรงนี้ นะครับเนี่ยมีเส้นแตก คมๆเลยนะครับเนี่ยเส้นนี้ ดูเปลือกตานะครับจะคมๆ เส้นพวกนี้ จำให้แม่นนะครับ จำลักษณะของพื้นเหรียญนะครับเป็นผ้าปั๊มพื้นเหรียญจะตึง แต่ว่าพื้นเหรียญของเหรียญรุ่นนี้เนี่ย จะมีเป็นผดหรือว่ากลากนะครับเม็ดผดหรือเม็ดกลากอยู่ จำการแกะตัวอักษรนะครับแล้วก็ขอบเหรียญเนี่ย จะมีเส้นตรงนี้หนึ่งเส้นใหญ่ๆนะครับแล้วมีช่องว่างและเส้นเล็กๆอีกนะครับ จำลักษณะอย่างเงี้ยการเกยกัน การแกะ อักษรนะครับ จะมีเส้นต่อ จำธรรมชาติของพื้นเหรียญ ขอบเหรียญนะครับแล้วก็การแกะตัวอักษร ตามพื้นเหรียญของรุ่นนี้เนี่ยก็ จะเป็นรมดำนะครับ บางจุดก็จะมีจุดเป็นสีฟ้าเป็นน้ำมันก๊าซนะหรือว่าเป็นสี ฟ้านะครับวาวๆอยู่ นะเป็นผิวเดิมนะครับ เนี่ยการแกะอักษรออ่างเห็นไหมครับเนี่ยเส้นต่อเส้นเกินอย่างนี้ เส้นแสมอย่างนี้ ต้องมีนะครับ นี่ตามธรรมชาติของ เส้น นะครับขอไข่แกะ ซ้อนไปซ้อนมานะครับ แล้วมีตรงนี้มีเส้นแตกนิดหนึ่ง เส้นขอบแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจำไว้ได้ เส้นต่อเส้นเกินนะครับเส้นต่อยัน ดูธรรมชาตินะครับ พิมพ์ถูกผิวรมดำแบบนี้ปีเก้าแปดแห้งๆแบบนี้ บางจุดก็อาจจะเป็นจ้ำๆเป็นสีลุ้งๆฟ้าๆนะครับ เส้นสายจะคมนะครับ นะครับให้สังเกต บริเวณไหปลาร้าเนี่ยจะมีเส้น วิ่งเป็นถิวๆเล็กๆนะครับเป็นธรรมชาติ วิ่งแบบนี้ จากตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยวิ่งอย่างนี้เลย จำธรรมชาตินะครับของพระปั๊ม สังคติ ขอโทษครับเส้นจีวรเส้นจีวรดูเส้นจีวรนะ เส้นขาดเส้นเกินนะครับของการ แกะตัวอักษร ตรงนี้จะมีเนื้อเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูบล็อกด้านหลัง นะครับเหรียญนี้เป็นลักษณะของแอ่งกระทะนะครับ ดูการ แกะ อักขระขอบนะครับ เส้นเกิดเส้นขาดเส้นเกินที่แทงหลุดออกมา จำพดนะครับ เส้นขนแมวเล็กๆแบบนี้ เส้นอย่างนี้นะครับเนี่ยเส้นที่แกะ ตรงนี้เป็นแกะเป็นปลายแตกๆนี้นะครับ เส้นอุ นะครับเนี่ยคมเลย ตรงนี้นะครับปลายแบบนี้ เส้นเกินอย่างนี้ ดูนะครับเนี่ย จะมีเส้นเนี้ยเป็นรอบเลย ขอบนี้จะปลิ้นนะครับเพราะปั๊มจากหน้ามาหลัง ขอบจะปลิ้น ให้เพื่อนๆดูการแกะตัวอักษรนะครับเส้นขาดเส้นเกิน เห็นไหมครับ พระปั๊ม พื้นจะตึงนะครับ ดูการแกะนะครับเนี่ย เส้นจะเกินอย่างนี้ เส้นนี้มันก็จะสอดไปข้างล่างเห็นไหมครับ ขอบจะปิ้นเลย ดูหูนะครับเนี่ยปั๊มจากหน้ามาหลัง หูนี่ปลิ้นเลยนะครับเนี่ยระเบิดออกมาเลย อย่างนี้ทำให้พระดูง่ายนะครับ พระปั๊มขอบจะปลิ้นหูจะเป็นหูเจาะ เนี่ยเส้นเนี้ยที่ต่อกัน ธรรมชาติดีมากนะครับ ขอบฝั่งนี้ จะมีเนื้อเกินปิ้นเยอะเลยนะครับ นะครับบริเวณนี้ตรงคำว่าพศ สองสี่เก้าแปดเนี่ยให้เพื่อนๆลองขยับพลิกดูนะครับเนี่ย จะมีเส้น วิ่งเป็นขนแมวเนี่ยครับเนี่ยวิ่งเป็นสายฝนเนี่ย เส้นขนแมวหรือเส้นสายฝนนะวิ่งขึ้นไป คมๆนะครับต้องค่อยๆขยับดู การแกะยัน ทับกันไปทับกันมานะครับเป็นธรรมชาติ เป็นภาพปั๊มผิวจะตึงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูขอบนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมทำคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครนะครับ คนที่เป็นแล้วก็ถือว่าได้ ทบทวนนะครับคนที่ยังไม่เป็นก็ถือว่าได้ศึกษาไปพร้อมๆกัน นะครับผมจะลองไปช้าๆ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เป็นขอบตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับค่อยๆไล่ดู นอกจากพิมพ์แล้วนะครับ พิมพ์ธรรมชาติแล้วก็ขอบตัดนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ องค์ประกอบใหญ่ๆอย่างนี้ต้องชัดเจน พิมพ์ถูก เนื้อถูกขอบตัดถูก ธรรมชาติได้นะครับ จะง่ายแก่การศึกษาแล้วก็เก็บสะสมนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆพิจารณาดูนะครับ ค่อยๆไล่เรื่องพิมพ์นะครับ เม็ดผดแล้วก็ผิวขอบตัด ลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญปั๊มเป็นแอ่งกระทะ ค่อยๆไล่นะครับเก๊ดีจริงๆก็ขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดี มีความสุขในการศึกษาแล้วก็สะสมพระเครื่องนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ขอให้เพื่อนๆติดตามดูว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมีคลิปอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ